เนมจากช่อง Know Name นะครับวันนี้มีคำถามจากทางบ้านมาตอบให้นะครับซึ่งถามมาเยอะนะอยากใช้รถCaravelle นะครับปัญหาที่เจอส่วนใหญ่คืออะไรบ้างปัญหาส่วนใหญ่ที่ถามบ่อยมากคือแอร์หลังไม่เย็นวันนี้เรามีรถ VOLK Caravelle 2คันนะครับมาเก็บงานปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมเจอ VOLK Caravelle นะจริงๆเจอไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่แนะนำว่ารถ มันเป็นรถที่ขับดีมากแต่ถ้าคุณลูกค้าจะซื้อมาใช้แนะนำว่า service ที่ถึงครับหารถที่มีประวัติเข้าศูนย์หรือรถที่มีประวัติซ่อม service มาแล้วนะครับเครื่องเกียร์เครื่องไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับส่วนใหญ่ผมว่าถ้าซ่อมตามปกติไม่ได้จุกจิกเท่าไหร่แต่แนะนำอะไหล่ต้องเปลี่ยนนะครับแนะนำให้เปลี่ยนของแท้ เกียร์แนะนำว่าหารถที่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตรงตามระยะนะครับหรือถ้าเอามาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆนะคือน้ำมันเกียร์ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับแนะนำว่าเอามาในสตาร์ทที่ตัวเองเนี่ยจะดีมากน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เช็คดีๆแล้วก็เรื่องแอร์หลังเนี่ยมาดูวันนี้มีรถนะครับที่เราทำความสะอาดแอร์หลังไม่เย็นนะครับเนื่องจากปัญหาไม่ได้ยากนะทำความสะอาดท่อแอร์แล้วก็เช็คเรื่องท่อแอร์ดีๆนะครับบางทีท่อมันมีรอยรั่วแอร์มาเลยไม่เย็นนะครับแล้วก็ ปัญหาต่างๆเดี๋ยวมาดูดีกว่าจะได้เป็นวิทยาทานสำหรับคนซื้อ VOLK Caravelle นะครับหรือใครสนใจ VOLK Caravelle นะครับตอนนี้มีทั้งสีดำสีขาวทักเข้ามาสอบถามได้จะซื้อจะขายจะซ่อมหรืออยากจะฝากขายมีลูกค้า อยากซื้อ VOLK Caravelle สภาพดีๆเยอะนะครับใครมีสภาพดีๆนะอยากฝากขายทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูครับ VOLK Caravelle ต้องซ่อมอะไรบ้าง ช่างลองเช็คอาการเบื้องต้นที่ลูกค้าแจ้งก่อนนะครับคือน้ำมันเครื่องหายเราก็เลยเช็ครอยรั่วน้ำตอนนี้ช่างเจออะไรบ้างไหม
ตอนนี้รอยรั่วที่เราดูด้านล่างก็คือสะอาดนะไม่มีน้ำมันซึมหรือว่าอะไรเลยทั้งฝั่งเกียร์แล้วก็เครื่องยนต์ด้านบนก็ไม่มีน้ำมันจากฝาวาล์วอะไรไหลลงไปเลยแต่เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงอาการน้ำมันหายบางทีถ้าใช้เบอร์ที่มันเหลวเกินไปบางทีมันอาจจะหายได้ แต่ต้องดูว่าหายปริมาณมากหรือน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเปลี่ยนรอบหน้าอย่างเงี้ยถ้าเพิ่มความหนืดมานิดนึงอาจจะช่วยได้ ครับ
แต่ตัวนี้ไม่มีอาการอะไรตัวเครื่องปกติมีแต่โช้คแตกเดี๋ยวเราจะเช็คโช้คให้อีกทีนะครับดูจากน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องไม่หยดเลยนะอันนี้เป็นฝาครอบนะครับปกติถ้ามีน้ำมันเครื่องนี่คือแห้งๆเลยนะใช่ฝาใต้เครื่องนะครับ อันนี้ไม่มีเลยนะ
ครับเราเอาขึ้นหอยดูนะครับเปิดแผ่นใต้ท้องดูนะครับ เราไม่เจอจุดน้ำมันเครื่องรั่วนะครับแห้งสนิทเลยนะฮะ นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเกียร์นะครับ ก็ไม่มีนะครับ ดูหน้าเครื่องนะครับ ก็ไม่มีน้ำมันนะฮะคันนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ
ครับจากที่เช็คกับลูกค้านะอาการที่เจอต่อไปนะครับคือโช้คนะ เนื่องจากว่าโช้คเขารั่วแตกเลยนะครับน้ำมันรั่วนะลูกค้าให้เราเก็บเลยเราจัดการเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับโช้คของใหม่เลยนะ จัดการตอนนี้ เปลี่ยนแล้วข้างหนึ่งนะครับนี่จัดการใส่ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจัดการใส่อีกข้างหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็ลูกค้าอย่างที่บอกมีอาการแจ้งว่าน้ำมันเครื่องชอบหายนะครับหายเยอะเลย เราจัดการเช็คดูนะไม่มีรอยรั่วเลยนะครับ แต่น้ำมันเครื่องน่าจะเปลี่ยนแบบ ความหนืดไม่พอนะครับเพราะหายเยอะเลยแล้วก็จะเช็คพวกระบบประตูต่างๆนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ นี่ตอนแรกนะครับ ใช้งานไม่ได้เนาะ จริงๆคือคนใช้Caravelleนะ ผมแนะนำส่วนใหญ่ที่พังนะ คุณดึงแค่นี้นะครับคุณดึงแค่นี้พอ เนี่ยดึงแค่นี้พอนะครับ มันปิดได้แล้วนะ มันจะดึงอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการนะจะเปิดนะก็ดึงสั้นๆนะ ดึงนะเนี่ยดึงแค่นี้นะครับ เนี่ย มันเปิดแล้วนะไม่จำเป็นต้องดึงสุดนะครับเพราะดึงสุดมันจะยิ่งพังนะครับ คือเราถนอมกันได้แบบนี้เลยนะใช้จะได้ใช้กันยาวๆนะครับ
อันนี้เป็นโช้คใหม่นะครับ เดิมนะครับก็คือรถโช้คนะฮะมีอาการซึมเนี่ยครับซีลรั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจัดการเปลี่ยนโช้คให้ลูกค้าใหม่นะฮะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการย้ายสปริงนะครับ จะใช้เป็นสปริงเดิมนะครับ แล้วก็เบ้าโช้คเดิมนะครับ ใส่ให้กับตัวรถนะครับ นี่นะฮะให้ดูสภาพของโช้คเดิมนะฮะ นะครับ กดมือนี่กดลงได้เลยนะครับเนี่ยโช้คมันไม่มี แรงหนืดเลยนะฮะ สามารถกดได้เลยนะฮะโช้คที่ดีนะครับ ก็คือกดแทบไม่ลงนะฮะอันนี้คือโช้คเสื่อมสภาพนะครับ โช้คเสียนะครับ
รถใหญ่ขนาดนี้นะครับใส่ไม่ได้ง่ายเลยนะ จะเปลี่ยนทั้งนึงนะครับกว่าจะเอาออกได้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะ นี่ลูกค้าจัดการจัดไปพร้อมใช้เลยนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เขาขับรถมาทีนึงเขาต้อง service ให้จบเลยนะครับจะได้ใช้กันแบบยาวๆอันนี้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่องทุกอย่างให้ครบหมดเลย ตอนนี้ช่างกำลังจะรื้อตู้หลังนะครับตู้หลังลูกค้าแจ้งมาว่าจริงๆคือตู้หลังเนี่ยมันมีฉนวนกันความเย็นนะหรือความร้อนเนี่ยอยู่ข้างในนะครับ แล้วฉนวนมันหลุดมันทำให้ไปเข้าไปในแอร์นะเดี๋ยวเราจัดการรื้อมาทำความสะอาดแล้วดูข้างในนะครับว่ามีอาการยังไงบ้างนะครับ
ตรงข้อต่อ
แอร์ด้านหลังนะครับคันนี้นะCaravelleนะเนี่ยจะมีท่อตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น blower นะ นี่มืดนิดนึงนะตรงนี้เป็นท่อแอร์นะครับนี่ให้สว่างสว่างหน่อย อันนี้ท่อแอร์ นะครับท่อมันจะขึ้นไปบนหลังคานะ ใครบอกว่าบางทีท่อข้างหลังไม่เย็นนะครับ ต้องมารื้อเช็คดูเดี๋ยวช่างกำลังจะรื้อถอดออกมาดูนะ รื้อออกมาหมดแล้วนะครับมาดูก่อนนะว่าตู้แอร์จริงๆมีแค่นี้นะเนี่ยมี อันนี้คือคอมแอร์ blower นะครับเข้าตรงนี้นะแล้วก็จะมีประคองตรงนี้ออกไปนะครับนี่ตัวท่อเมื่อกี้ตัวท่ออยู่ไหนนี่ตัวท่อประคอง ช่างที่เจอคือมันหลุดใช่ไหม
ท่อยึดตรงนี้ครับ มันหลุดครับ
ท่อพวกนี้มันหลุดครับ
ใช่ครับมันเลยห้อยตรงแต่ง
มันเลยได้ยินเสียงเดี๋ยวต้องยึดทุกอย่างเข้าไปใหม่หมดเลย ช่างต้องจัดการยึดทุกอย่างเข้าไปใหม่นะครับ ใครใช้Caravelleเนี่ยปัญหาประจำเลย คือแอร์ข้างหลังไม่เย็นนะ ต้องรื้อมาเช็คนะ เช็คที่ข้างหลังนะครับ blower เนี่ยแล้วก็ท่อต่างๆ จริงๆผมว่าท่อก็ไม่ได้เล็กนะ ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที่มันเย็นคือตรงไหนนะ
ตรงนี้ฮะ มันจะมีฟองน้ำซับอยู่
แต่ฟองน้ำมันหลุดไปหมดแล้ว
ฟองน้ำมันใช่มันเสื่อมสภาพไปหมดแล้วอีตรงท่อที่จะไปเป่าตรงนั้นอ่ะมันก็เลยขยับได้มันไม่สนิทกันก็เลยทำให้ลมตรงเนี้ยออก
ออก
แล้วตรงเนี้ยก็เลยมีไอน้ำเย็นตลอด
ท่อมันไม่แน่น
ใช่
เนี่ย
ท่อตัวเนี้ย เนี่ย ท่อตัวเนี้ย
อ๋อท่อตัวนี้มันไม่แน่น
ใช่ ใช่ฮะมันอ้าออกเงี้ย
ออกเลยอ๋อมันหลุดเลย
มันหลุดนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่เกาะมันหลุดแล้วก็เลยอ้าตรงนี้ก็เลยมีไอน้ำเย็นตลอด
แอร์มันก็เลยไม่เข้าช่องแอร์แหละเอาง่ายๆ อันนี้ถือว่าแอร์ยังโอเคอยู่เลยนะครับ นี่อาการของCaravelleนะแอร์หลังไม่เย็นนะต้องรื้อมาเช็คแบบนี้นะครับโว
หลุดมาใส่คืน
แล้วก็นี่ blower เนาะ
ใช่บูบูแอร์
แล้วก็ตู้แอร์อยู่ข้างใน
ใช่ครับคอยเย็นก็อยู่ในนี้แหละชุดเดียวกัน
อันนี้เป็นคล้ายๆเหมือนโฟมนะ นี่ของแท้เป็นแบบนี้นะครับ ท่อมันขึ้นจากข้างหลังนะอันเนี้ยจะขึ้นจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่กว่าจะเนี่ยขึ้นไปท่อตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวช่างต้องลองเช็คดูนะครับเนื่องจากว่ามันมีเสียงคืออาการเนี่ยมันมีเสียงวู้วู้เหมือนรั่วแล้วก็ พอจับตรงนี้นะตรงนี้จะเย็นมากเลยนะครับ เย็นเหมือนมีไอน้ำเลย ต้องลองเช็คดู
แผงข้างของรถตู้Caravelleนะฮะจะเป็นแผงตัวนี้นะฮะ เนื่องจากว่านะครับก็คือที่มีปัญหาหลักๆนะคือขาพวกนี้มันหลุดมันหักนะมันเลยทำให้ท่อมันตกลงมาแล้วก็ลมแอร์รั่วนะครับทำให้แอร์หลังไม่เย็นนะฮะ เราจัดการนะครับคือยกฝาออกมาทั้งฝาทั้งแผ่นนะฮะ แล้วก็ตรวจเช็คดูแต่ละตัวของตัวยึดนะครับตัวยึดของฝานะฮะแผ่นข้างของตัวรถนะครับเราทำการยึดใหม่นะครับ ทุกตัวเลย เพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็ คงสภาพกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ
ครับแล้วเดี๋ยวจะเสริม ฟองน้ำตรงนี้นะจุดยึดตรงนี้นะครับจริงๆเมื่อก่อนมันมีฟองน้ำอาการที่ลูกค้าบอกคือฟองน้ำพวกนี้มันเข้าไปในแอร์นะครับเขาเลยถอดออก แอร์มันเลยออกไปนอกท่อนะครับ
ก็ทำการเปิดตู้นะครับมาล้างตู้นะครับ นี่นะครับ ทำการล้างนะฮะรังของตู้คอยเย็นนะฮะ เพื่อให้ตู้มันสะอาดนะฮะเนื่องจากว่าใช้มานาน ไม่มีการล้างเลยนะฮะเดี๋ยวเราทำการล้างให้นะครับ
ฟองน้ำปิดช่องแอร์
อันนี้จริงๆ ตัวนี้มันต้องเป็นฟองน้ำนะครับเนี่ยช่างบอกเดี๋ยวช่างจัดการต้องเช็คก่อนเนื่องจากว่าอันเก่ามันไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวจัดการเช็คดูนะครับ แล้วก็อย่างตรงนี้ ช่างก็จัดการติดตัวยึดใหม่ที่คุณเห็นเนี่ยพวกเนี้ยตัวยึดพวกนี้มันหลุดนะพอมันหลุดนะครับเนี่ยพอมันหลุดลงมาอย่างนี้นะมันยึดต่อไม่ได้มันก็เลยสั่นทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ช่างจัดการประกอบใส่กลับหมดแล้วนะครับหรือทีหนึ่งนี่หรือยาวเลย แต่แอร์เย็นเจี๊ยบนะตอนนี้รู้สึกเลยว่าแอร์เย็นขึ้นนะครับไม่มีเสียงฟู่ๆออกมาแล้ว จับตรงนี้ไม่เย็นแล้วนะครับ เนี่ยไม่เย็นแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการ รื้อเก๊ะแก้วน้ำมาดูแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับที่เราเจอนะครับ เก๊ะมันหักนะครับ ตรงจุดของที่วางแก้วฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับต้องเปลี่ยนยกเก๊ะนะครับ จะเป็นชุดเก๊ะแก้วน้ำพร้อม ตัวจุดบุหรี่นะครับ เดี๋ยวยังไงเราเช็คของเป็นมือสองให้นะครับยังไง
อันนี้เป็นเก๊ใหม่ที่ลูกค้าเก่าแตกนะครับเราจัดการซื้อมาเปลี่ยน ใส่ให้ลูกค้าแล้วนะครับจัดการใส่ดูเลย นี้จัดการซ่อมเรียบร้อยนะครับมาเช็คทีละอย่างเนี่ยประตูไฟฟ้าลูกค้าแจ้งว่าประตูไฟฟ้าใช้ไม่ได้เลื่อนเบาๆอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าที่ใช้นะผมแนะนำเลื่อนเบาๆแค่นั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการแก้สวิตช์นะ สวิตช์จริงๆมีอยู่4ชุดนะครับอันนี้ สวิตช์นี้คือเลื่อนเดินหน้าถอยหลังแบบออโต้นะครับ แต่คันนี้แล้วแต่สเปคแต่ละคันนะอย่างคันนี้คือทำเบาะมาพิเศษอย่างนี้กดตรงนี้ที่นึงเบาะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับตัวนี้เป็นตัว fix แต่พอไม่กดปุ๊บเลื่อนไม่ได้นะ แล้วก็ตัวฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวปรับ นะ มีปรับถอยหลังนะครับ แล้วก็ปรับ ขา นะครับแล้วก็ลงนะ ซึ่งเอาจริงแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับต้องมาดู ต้องมาเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คันนี้เราจัดการซ่อมให้เรียบร้อยแล้วก็อาการที่เจอแอร์นะครับตู้แอร์เราจัดการซ่อมตู้แอร์ให้เรียบร้อยแล้ว แอร์เย็นนะครับ ก็ที่วางแก้วนะครับอุปกรณ์ต่างๆของรถจัดการเรียบร้อยนะครับแก้ปัญหาครบหมดแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับ Caravelle ครับตอนนี้เราจัดการ เช็คนะตอนนี้สิ่งที่เจอก็คือ rack นะครับมันจะมีรั่วตรงนี้นะ แล้วจัดการไปซ่อมตรงจุดรอยรั่วนะครับแต่จุดอื่นนี่ถือว่าโอเคยังไม่ได้รั่วนะครับ อีกปัญหาหนึ่งของ VOLK Caravelle นะครับสำหรับคนที่ใช้ VOLK Caravelle บ่อยๆนะ จริงๆประตูไฟฟ้าใช้ทุกอันนะครับแนะนำว่ากรข้างในเนี่ยคันนี้เนี่ยจริงๆโชคดีที่มันไม่ได้เสียนะแต่พอคุณเปิดแรงๆเนี่ยมันจะมีตัวกลไกข้างในมันแตกนะครับเนี่ยวิธีการเนี่ยคุณดึงแค่นี้พอเนี่ยดึงแค่เบาๆครับดึงมาตรงปลายๆตรงนี้นะ เนี่ยประตูมันเปิดได้หมดแล้วครับแนะนำ แต่รถมันเก่าแล้วเนาะจริงๆง่ายที่สุดใช้กุญแจนะครับ คันนี้เนี่ยเราซ่อมภายในให้ครบหมดเลยนะครับมีใช้งานได้ปกติแค่คุณดึงเบาๆนะครับเนี่ยดึงเบาๆพอนะดึงตรงปลายๆนะครับแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว ครับได้เห็นรายละเอียดนะครับการซ่อมของ VOLK Caravelle นะคันนี้จริงๆก็เป็นปัญหาจุกจิกเบื้องต้นนะครับปัญหาน้ำมันเครื่องหายอันนี้น้ำมันก็อาจจะใส่มาไม่ตรงเบอร์นะครับเรื่องทั่วไปก็ปกตินะแอร์วันนี้เราลื้อให้ดูนะครับจริงๆแอร์ก็ดูตามปัญหาเรื่องทำความสะอาดแอร์ข้างหลังนะครับว่าตัวคอมเป็นยังไงบ้างตัวแผงแอร์เป็นยังไงบ้างสกปรกนะนี่ขนาดเย็นอยู่นะครับแต่สกปรก ผมว่าสำคัญคือท่อแอร์นะครับท่อแอร์ที่เห็นเลย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะกรอบแตกหลุดนะครับแล้วก็พอมีรอยรั่วเนี่ยมันเลยไม่เย็นนะครับลองเช็คสภาพดูหรือใครอยากให้เราซ่อมรีวิวหรือทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย add ไลน์มาได้เลยนะครับจะซื้อจะขายจะซ่อมก็อย่าลืมคิดถึง No Name นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทั้งช่อง No Name นะครับแล้วก็ TikTok ช่อง No Name ด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย